สวัสดีค่ะครูเบลนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูเบลก็จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับ pedal นะคะ หรือว่าที่เหยียบ 3 อันนะคะ ที่อยู่ใต้เปียโนตรงเท้าเรานะคะ ก็หลายคนเนี่ยเห็นแล้วแต่ว่ายังไม่เคยลองเหยียบแล้วก็ไม่รู้จักนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครูจะมาบอกนะคะว่า แต่ละอันเนี่ย pedal แต่ละอันเนี่ยใช้ทำอะไรนะคะ มีชื่อเรียกว่าอะไร แล้วก็วิธีเหยียบที่ถูกต้องเนี่ยเหยียบยังไงนะคะ
ทีนี้ครูก็อยากให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับ pedal หรือว่าคันเหยียบของเปียโนก่อนนะคะว่า แต่ละอันมีไว้ทำอะไรบ้าง ก็ครูจะขอพูดถึง pedal อันซ้ายแล้วก็กลางแบบสั้นๆไม่ลงลึกนะคะ เพราะว่า pedal ซ้ายกับกลางเนี่ยจะไม่ใช้งานไม่ได้เท่า pedal ขวาสุด pedal ซ้ายสุดเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกว่า una corda นะคะ แล้วก็ pedal กลางจะเรียกว่า sostenuto มาดูอันซ้ายสุดก่อน una corda นะคะ ก็อันนี้เนี่ยก็คือถ้าเราเหยียบแล้วเรากดบนคีย์เปียโนก็จะทำให้เสียงเบาลงทั้งหมดเลยทุกคีย์นะคะ ต่อมาตรงกลางนะคะ sostenuto อันนี้เนี่ยใน grand piano กับใน upright จะไม่เหมือนกัน ใน grand เนี่ยพอเรากดโน้ตอะไรก็ได้บนคีย์เปียโนแล้วเราเหยียบนะคะ ก็ แล้ว เสียงมันก็จะค้างเสียงโน้ตที่กดก่อนเหยียบเนี่ยมันจะค้างยาวนาน แต่ว่าถ้าเกิดใน upright piano เนี่ยมันจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า soft pedal นะคะ คือใน upright piano เนี่ยมันจะทำให้เสียงเบามาก เหมือนเสียงแทบเงียบแทบไม่ได้ยินเลยนะคะ อันนั้นก็จะใช้งานต่างกัน สุดท้ายนะคะ ก็อันขวาสุดเลย เป็น pedal ที่ใช้มากที่สุดเลยนะคะ อันนี้ ก็เรียกว่า damper pedal หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า sustain pedal ก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยจะทำให้เสียงพอเราเหยียบแล้วจะทำให้เสียงที่กดเนี่ยมันลากยาวแล้วก็เสียงกังวาน เดี๋ยวจะลองเหยียบให้ดูนะคะ ก็ดู เวลาเหยียบเนี่ยเราจะเอาส้นเท้าติดพื้นแล้วก็ค่อยเหยียบนะคะ เหยียบยกเหยียบยกอย่างนี้นะคะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่คนหรือว่าเด็กอะไรเงี้ยจะชอบเหยียบก็คือแบบส้นเท้าไม่ติดพื้นแล้วเหยียบอันนี้ผิดนะคะ แบบนั้นไม่ถูกต้อง ทีนี้ครูอยากให้ทุกคนเนี่ยดูเวลาเรากดบนเปียโนนะคะ แล้วก็เหยียบ damper pedal ว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวครูจะลองกดให้ดูนะคะ แบบไม่เหยียบก่อน พอเราไม่ได้เหยียบเนี่ยเสียงมันก็จะขาด แต่พอเราเหยียบนะคะ จะเห็นว่าเสียงมันก็จะกังวาน จะเสียงยาว